นัด นัด นี่แหละยืนข้างหน้านี่แหละค่ะ
เท่าไหร่ครับผมอยากขึ้นไปบนนี้
ครับขึ้นก็ขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อนครับ หันหน้ามาค่ะ หนึ่ง สอง สาม มา วันนี้พาคุณยายกับเด็กๆมาเที่ยวมาไหว้พระวัดผาซ่อนแก้ว
ขอเลี้ยงที่ จะใส่ให้ครบ
ป้าเข้าไปข้างในค่ะมา ไปเข้าไปดูครับ น้องเซฟอยู่ไหนล่ะ นี่มานั่งตรงนี้นี่
ต่อไปผมอยู่
ไปไปนั่งครับแม่แม่ถ่ายให้ครับ หันหน้ามาหาแม่ถอดหมวกออกก่อนครับ ถอดหมวกไหม หนึ่งเออนั่นเลยครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ ไปคุณยายน้องแก้มเข้าไปค่ะ
ขอ
ไปเดินออกก่อนค่ะ อย่าเดินเร็ว ไป
แล้วก็ไปได้ดิ
ไปได้อยู่ค่ะ
ได้ไหม
ใช่ค่ะ ไป มาเร็ว ครับ เห็นไหมน้องเสียไปเข้ากล้องกับเพื่อนเร็ว อย่าเดินเร็ว ครับ
ขึ้นตรงบันได
ถ้าน้องเสียไปเดินเท่าๆคุณยายมันจะสวย เออ นั่นแหละ จับเอาคุณยายด้วย คุณยายจะเป็นลม
ตอนนี้ เดี๋ยวอยากขึ้นไปชั้นต่อไป
ชั้นนั้นเขาไม่ให้ขึ้นไป
อ่ะ อ้าวไม่อยู่ในกล่อง
<laughs> เอาคุณแม่ว่าบอกว่าไม่ถ่ายเอาน้องแก้มกับคุณยายของน้องเซฟ
เพิ่งรู้ว่ากล้องอยู่ตรงนี้หันมา หาวไปเต็มปากเลยเมื่อกี้
ไม่ค่ะ อีกข้างล่างหนึ่งค่ะ ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละนี่มายืนตรงนี้ ตรงกับคุณยายนี่แหละ นี่แหละ ฮะ หนึ่งสองนั่นแหละสวยมาก หนึ่งสองโอเค ไปค่ะเดินลงทางนางนี้เลย ค่อยๆเดินลงไป เสื้อคุณยายทำไมมันเข้าไปข้างใน
นี่มันเข้าข้างในสิ
โอ้ดี <laughs> มามาเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปตรงไหน
เดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ น้องเซฟไม่อยากอยู่ในกล้องเดี๋ยวเวลาทำวิดีโอออกมาแล้วก็ไม่มีรูปตัวเองอยู่ในกล้อง
เหมือนวิ่งมาราธอนเลยทุกคน เอ้ย
อย่าปีนมานะ
คนเยอะมาก
อยู่ในกล้องหรือยัง
อยู่แล้ว
ออกก่อนเลยเดินออกก่อน น้องเซฟเดินไปกับคุณยาย หมุนหน้ามาค่ะ หันหลังไปทางโน้นแหละ หนึ่งสอง โอเค น้องเซฟจะก้มหน้าทำไมก็ไม่รู้ รูปออกมาเดี๋ยวก็ว่าตัวเองไม่เห็นหน้าตัวเอง
เขาไปทางไหนก็ได้ดอก
เอาตั้งท้ายตั้งหน้าเลยที
เออ
ไม่อยากเข้าไปเหรอ
เขาเคยเข้าไปแล้วแม่
เออ
เออเขามาหมดก่อนเขาเข้าไปแล้ว อ่ะเอาไปนี่
ไม่ไม่มาเอาตรงนี้
อีกยี่สิบกว่าวันจะปีใหม่แล้วโปรดทราบปฏิทินที่อยู่ที่บ้าน
นี่ตรงนี้สวยมาก
แล้วนะ
เออ
ไม่เข้าแล้วหมดอายุ
ไปยืน ไปยืนเลย
ที่คนนี้มารับปฏิทินหลวงพ่อที่โต๊ะโฆษกนะจ๊ะที่โต๊ะโฆษกนะ
อ่า นั่นแหละ
เรียนเชิญเจริญศรัทธา
สวย น้องเซฟมาอยู่ตรงกลางครับ
นะครับวันนี้วันเสาร์เยอะเลยอ่ะวันเสาร์พี่น้องมากันเยอะเลย
หนึ่งสอง นั่นแหละ
สืบเนื่องติดต่อวันพ่อ
สวยมาก เอาอีกรูปหนึ่งกันพลาด
ห้าธันวาไม่ได้มาหกธันวาไม่ได้มามาเจ็ดธันวา
อ่าหนึ่งสอง สวยมาก เอารูปเดียวไหม สวยมากเลยนะ เออ
เยี่ยมก่อน
เอาทีละคน เอาพี่แก้มก่อน
ห้า
หนึ่ง สอง
หกเจ็ด
สวย ไปน้องเซฟเข้าไปครับ
ร้อย เขียนชื่อไว้นะเขียนชื่อไว้
อ่ะ อย่าเดินลงมาเร็ว สวย ช้าก็ช้าเกินคุณยาย <laughs> น้องเซฟก็เดินเร็วเกิน
อยากถ่ายรูปตรงนี้ด้วย ใช่ไหมคะอยากถ่ายรูปตรงน้ำตก
ถ่ายได้ครับ เดี๋ยวเอาเอาเป็นวิดีโอให้แม่ก่อน นั่นแหละ เอามาตรงนี้นี่นั่งกันหน้าน้ำตกนี่ เอา เยี่ยม <laughs> โอ้ มีสายลุงด้วยเห็นไหมนั่น วันที่แม่มาไม่มีสายลุงนะ
ต้นหน้ามาไม่มีแดดหรือเปล่าคะ
นี่แหละ สวยมากเห็นไหม
รู้สึกน้ำถ้าไม่ถ่ายรูปผมยกเลยนะคะ
งั้นก็ถ่ายยืนถ่ายอยู่ข้างบน
ผมลงไปด้วย
ไปยืนถ่ายเดินมาเลยค่ะ เยี่ยมแบบนั้นแหละ สวย สวยมาก <laughs> เดินมาเรื่อยๆ น้องเซฟอย่าเดินเร็วสิ
น้ำตกสวยงาม
น้ำตกสวยงามมากทุกคน
เออ นั่นแหละ เยี่ยมเลยครับ